เดี๋ยวได้ครับจะเฝ้านะ
วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาฟัง หมอลำวิชิต
วิชิตเป้าแตกครับ
วิชิตเป้าแตก
บ้านแตกสลายขาด
นี่ครับ อันนี้ครับระบบเสียงของเพื่อนนะครับ อ่านี่ครับนี่สดๆนะครับนี่หมอลำวิชิตเป้าแตกนะครับ <laughs>
ชื่อจำไงครับ
อืม
อาจจะหนึ่งงานเพลงนะครับ ถือว่า ส่งข้างนะครับที่งานของ BOTH Audio Technic เลยครับ
อืม ฝากช่องนะฝากช่องนะ
ฝากช่องน้ำด้วยครับบ่าวหมอลำทำเศร้า Channel ครับ เดี๋ยวนี้มีผู้ติดตามสี่ร้อยกว่าคนหนึ่งนะครับ
โอ้
ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับช่องน้อยๆห้องนะครับ ทีมงานตะวันมิวสิกครับวิชิตซาวนะครับ วันนี้ขอบคุณทีมงาน
อืม
BOTH Audio Technic อีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอาเอา
วันนี้ไม่มีคำแพงพี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นใจ
อันนี้ระบบเสียงเพื่อนนะครับ
ลมพัดนาข้าวใบข้าวเขียวแอนลูไปมากระจับดอกแน่ผักตบชวาปากปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เสะทุยลุยยา เหยียบเฉียดน้อยตกเฉียดตกใจเสียงปลาคนตกน้ำปากลองใจเราเสียงน้ำไหลทำนองขันนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าลายน้อง คล้ายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเช้าเรื่อยรา อกพี่กระนอง ก็เพราะน้องจากนาฝนพรังพรมพืชพันธัญญาไทยโอน้ำตา หนุ่มทุ่ง ลมฝนช่วยรางกลางพรรษาปะต้องดังไกลไม่ยอดกระถินทิ้งกล้าทิ้งไทยไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าวว่าเจ้าไปจ้าไปเก็บอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำซ้ำสี่กระบุงนมทุ่งแฟนเลือนสะเทือนใจ ขอบคุณที่มันบด Audio Technic นะครับเอารอบเดียวเนาะ
ขอบคุณครับ
ว่ามันเศร้ามันเป็นยังไงดอกรอบมันถึงเศร้า
<laughs>
ครับฝากช่องอีกรอบนึงครับบ่าวหมอลำทำซาว Channel ครับทีมงานตะวันมิวสิกทีมงานบีจิตซาวครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดังเดียวก็ว่า ดังเดียวก็ว่าโอ้ย <laughs> โอ้เลนกล่องไกล เอาเบื้องทางเดียวนะครับ
คิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า เสิร์ฟไปเสิร์ฟไป เชิญเชิญ ดีลามวนซื้อน้ำกันต้องพี่น้องบ้านเดียวกันนี่สิล่ะ ออกจากเมืองที่วุ่นวาย
เซตนี้
มาออกกอดความรักที่เรายังคงที่เรายังไม่ลืม
ติดตั้งคอร์สนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับ นี่คือคอร์ส พาไปดู power amp ครับ
ยกซ้ายยกขวาว่า บางเหตุใดพอคนไปนี้ไปอาลาดมาบ้านไหนบางอาจแต่ยานี้ไอเป็นเจ้าของส่วนใจของเธอเขาจองส่วนตัวไอมีเพียงน้ำตาบุญวาสนาไอยังมาบ่ถึงบ่ทันที่จะชุดดึงหัวใจเจ้าไว้ให้อยู่เจ็บปวดแห้งหลายกินของบ่ได้บ่เป็นแต่อยู่อยากให้เจ้ารับรู้ว่าใจไอทรมาน ไปน้ำเขาให้กินแต่เราเมาเราก็สูงคนหอจะปวดก็บอกว่าหลายสี่แค่ไอ้ไอ้ไอ้เราเห็นยังไงคนมีใจมันไม่มีแค่ไหน
โอ้ย เดี๋ยว นี่เป็นแอมโมนะครับ เดี๋ยว เลนกล้องตัวนี้มันแคบนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่ง เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเการายละเอียดอีกหน่อยนึง
อีกสักรอบสักแป๊บเป็นอย่างเนาะว่าจากไหนเนาะ ให้น้ำเจ้าให้กินน้ำเอาเมาเนี่ยเขาสุดพันขอแต่ปวดก็บอกว่าหักลาสี่ให้อายให้อายให้อายเราได้เห็นแล้วใดคนในใจมองมีไผแท้แต่ก็แม่นโตเจ้าอุกเอาอยู่ในหัวใจอุกเอาอยู่ในหัวใจก็ลืมเป่าใจเขาทางบ่เพียนให้น้ำเขาสา อย่าหัวสาบ่เจ้าแค่ข้างหลังบ่ต้องเอ่ยเหตุผลไอ้บ่อยากฟังให้เจ้าลืมเก้าอย่างเคียงข้างกับเขาไป